ปองหวัดดีค่ะก่อนลูกหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะก่อนหวัดดีค่ะเอาเปเปอร์หวัดดีครับก่อนลูกหวัดดีครับหวัดดีครับก่อนเลยหวัดดีเพื่อนเพื่อนคุณยายก่อนเร็วๆสวัสดีครับโอ้เอาเล่นดีๆเล่นดีๆ
สวัสดีค่ะก่อน สวัสดี ค่ะ สวัสดีค่ะ
เล่นตอนนี้เลยเล่นเล่นเล่นอ้าวโอ้ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อะไร ฉันจะดำน้ำเหรอ
อืม
อย่าเดี๋ยวมันจะจมน้ำ
เออเดี๋ยวมันจะจมน้ำนะ
ถ้าเปเปอร์จมต้องเปเปอร์ต้องช่วยเปเปอร์ด้วยนะ
ครับอย่าจมสิเธออย่าทำอย่างนั้นไม่เอาไม่เอาลูกไม่เอา ไม่ทำ
เท้าหุ่นช้างมาช้างหี
วายวายพูดไม่เพราะพูดไม่เพราะ พูดไม่เพราะเลย เอาดีๆนะเล่นดีๆเล่นดีๆครับ
เล่นดีๆ
โอ้ เล่นแป๊บเดียวเด้อ
โอ๊ย เจ้าบุญช้ำ
หืม เล่นแป๊บเดียวนะ
จะว่ายน้ำผืนเรือให้ดู
อืม สวัสดีค่ะ สวัสดีก่อนสวัสดีเพื่อนเพื่อนคุณยายก่อนสวัสดีค่ะเอาสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เล่นน้ำบอกไปบอกเพื่อนเพื่อนคุณยาย
เล่นน้ำนะคะ
มาเล่นน้ำกับหนูไหม
เล่นน้ำนะครับเล่นน้ำ
สวัสดีค่ะสวัสด
เล่นน้ำนะครับ
ี สวัสดีขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อที่เข้ามารับชม
เล่นน้ำนะครับเล่นน้ำนะครับ เล่นน้ำนะครับ
ค่ะ โอ้ยทำดีๆทำดีๆอย่าทำแบบนั้นไม่เอา ไม่เอา
พี่ฟัง เอ้ยพี่
แน่
ฟัง
เออเอออย่าทำ
ผมพี่วงฟูมาแล้ว
เออผมต้องสระแล้ววันนี้สระอีก
ผมพี่วงฟูมาแล้ว
เออ
ผมพี่วงฟูมาแล้ว
ผมฟูหมดแล้วโอ้
วงฟูมาแล้ว
อ่ะอ่ะอ่ะ โอ้ชมบ้านสวยด้วยค่ะ โอ้ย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 อย่าทำอย่างนั้นลูกไม่เอา ปิงปอง
ฮะ
เฮ้ย จมน้ำที่บ้องหัน ที่ นั่นแล้วยายบอกว่า บ่เอาอย่าให้ตั้งทันแขนมูดลงนั่นบ่เบิ่งมาได้น้ำมันหลาย สวัสดีค่ะสวัสดีทักทายค่ะ
คุณยายช่วยพีช
เด็กๆเล่นน้ำค่ะเอาสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนลูกสวัสดีครับเอาสวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะก่อน
ดูดอกไม้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
มื้อนี้ยายบรรพาหลานๆมาเล่นน้ำอยู่หน้าบ้านค่ะเล่นน้ำอยู่หน้าบ้าน
แล้ว
หน้าบ้านเขาเอง
ไม่ไปเล่นที่ไหนไกลเล่นที่บ้าน
เออที่บ้านน้องล่ะน้องล่ะ
ไปเล่นที่ไกลเล่นที่บ้านไปเล่นที่ไกลเล่นที่บ้านจ้าดูนี่ตุ๊กตาว่ายน้ำแต่พังแล้วเพราะว่าโดนน้ำ
ครับ อืม จ้า
เพราะว่ามันโดนน้ำหลาย ถ้าโดนน้ำ
ถ้าได้ชั่วโมงพวกเธอขึ้นนะ ขึ้นเด้อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีทักทายค่ะ yaiban พามา
สวัสดีครับ
มาเบิ้งหลานๆเล่นน้ำ โอ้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 สวัสดีค่ะ
ดอกไม้
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ เป็นจังไดน้อ ทางบ้านพุ่นหนาวไปน้อค่ะทางบ้าน
จ้า นะ
ทางพุ่นหนาวไปน้อ
ตอนที่ไปเปิดเล่นน้ำตอนเช้าอ่ะไปเปิดเล่นน้ำก็ทุกคนดูนี่นะจะกระโดดน้ำให้ดูเดี๋ยวนะคง
ครับ อย่าทำอย่างนั้นค่ะ
จะกระโดดน้ำให้ดูนะ
เออ ทำดีๆค่ะ
หนึ่งสองสาม
เออ
น้ำคือ
เอา
ป่าบางชั้นที่หนึ่ง
อย่าทำอย่างนั้น เออ มาดูบ้านสวยๆค่ะ บ้านราคา3 ล้านบาท สวัสดีค่ะสวัสดีทักทายค่ะ
มาดูบ้านสวยๆนี่บ้านสวยๆ
บ้านสวยๆเหรอคะ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ สวัสดี สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาเล่นน้ำกับหนูไหมคะ
ก็เดี๋ยวน้ำเข้าหู มาเล่นกับหนูค่ะ
<laughs> เล่นอยู่หน้าบ้านค่ะ เล่นอยู่หน้าบ้าน
เล่นอยู่หน้าบ้านค่ะเล่นอยู่บ้านหน้าค่ะไม่ได้ไปไหนไกลเลยที่บ้านเพราะว่าที่หน้าบ้านมีสระว่ายน้ำเป็นของตัวเอง
โอเค ค่ะ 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 <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยแรงมาก เอ้ยไหนน้อฮ้อนบ่ค่ะทางพุ่น เด็กๆว่าฮ้อนมื้อนี่ ก็เลยจัดไป
จัดไปตลอดภัยนะครับ ไม่ไปอยากกระชากแต่ก็ได้เล่นน้ำ
ค่ะ
ก็ได้เล่นน้ำเหมือนกัน ได้เล่นน้ำเหมือนได้เล่นน้ำคือเก่า
อืม เล่นน้ำคือเก่าบ่
ตอนนี้คือว่ายมาถึงแล้ว
ตอนนี้ค่ำแล้วค่ะ มานั่งเบิ่งหลานๆเล่นน้ำค่ะ สวัสดีทักทายเพื่อนๆและ FC ที่น่ารักทุกคนเด้อค่ะเด้อ
วัน นี้ตอนค่ำเล่นน้ำอากาศดีค่ะ
สวัสดี อากาศก็ร้อนๆอ้าวๆคือฝนสิตกนี่ล่ะ
แต่ไม่ตกนะคะ
แต่บ่ตกค่ะ
แต่ไม่ตกค่ะ ไม่ตกครับ
บริเวณ อุ้ยอย่าทำอย่างนั้นลูกไม่เอา อย่าทำ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีทักทาย อันนี้ yaiban ตัวจริงเสียงจริงนะคะ ตอนนี้มาเบิ้งหลานๆเล่นน้ำค่ะ เล่นน้ำอยู่หน้าบ้าน หน้าบ้านเขาเอง
มาค่ะ
ไหนไหนหลานๆอยู่ไหนทักทายหน่อยค่ะ
อยู่นี่
สวัสดีค่ะ
จะดำน้ำให้ดู
อ้าวอ้าวโอ้ยไม่เอาไม่ดำไม่ดำขึ้นมา
มาไม่ได้
ไม่ดำไม่ดำ
เดี๋ยว ไม่ดำเดี๋ยวมันจะจมน้ำ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่เอาไม่เอา
กาบเลยไม่ได้แล้วเนี่ยนี่เป็นรถดองหมู
โอ้ตึมตึมเลยตึมเลยอ่ะตึมเลย
เอาเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายอันเบิ้งคอมเมนต์เบิ้งจังไดนอเบิ้งใสนอบัง ดูตรงนี้บอก สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายนะคะ
สวัสดีค่ะทักทายทักทาย
<laughs> สวัสดีทักทายค่ะ
มันโดนน้ำมาแล้ว
พบกับยายบัน
เฮ้ยไม่ทำพี่จมน้ำโอ้ยไม่ใช่มันคือตุ๊กตาไอ้เหี้ย
<chuckles> ทำไมไม่หันล่ะคะ อ้าวหันไปแล้ว มันคืออะไรคะ
มันคือตุ๊กตาพี่บอกมามันคือตุ๊กตาจมน้ำเนี่ยค่ะ
เออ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 
ตุ๊กตาจมน้ำให้มันจมน้ำไปเลย
โอ้ โอ้โอ้โอ้อ๋อเหรอ อ่ะอ่ะ พอยังพอยังน้ำเข้าจมูก เฮ้ย เบิ่งน้องเด้อยายสิไปนึ่งข้าวบัดนี้ เนาะคุณยายจะไปนึ่งข้าวแล้วเด้อไปหุงข้าวแล้วเด้อ
โอเคบ๊ายบายโชคดีนะคะบ๊ายโชคดีนะคะ
ค่ะ
วันนี้โชคดีค่ะ วันนี้โชคดีค่ะทำคลิปเก่งจริงๆวันไหนที่ไม่ได้เล่นน้ำก็ไปงานประชา
อืม โอ้ไม่เอาไม่เอาค่ะ
กาลอยคันหินตัวจะ
อืม เติมโอ้โห
ปื้ พา กัน
อืม
สวยเลย
อืม เฮ้ย จะได้กินข้าวไหมวันนี้กลับก็ยังไม่มี อะไรก็ยังไม่มี สวัสดีค่ะ มานั่งเฝ้าหลานเล่นน้ำค่ะ <chuckles> ตอนนี้เลย <chuckles> เล่นน้ำตอนนี้เล
มาเล่นน้ำตอนนี้เลยจ้า
ย ตอนนี้เลยครับ
ตอนนี้เลยครับ
เล่นอยู่หน้าบ้านครับ
เล่นเล่นนะอยู่ได้ละ
หน้าบ้านครับ
วิดพื้นใต้น้ำ
อืม
ไม่เจอพื้นใต้แล้วมึงไม่รอดแน่มึงไม่รอดแน่
แน่อย่าว่ากันไหมล่ะ
แกไม่รอดแน่
ไม่เอา
แกไม่รอดแน่
อย่าพูดไม่เพราะ
แกไม่รอดแน่
อะไรปิงปองอย่ามุดน้ำไม่เอาลูก
อย่ามุดน้ำเดี๋ยวมันจะจมน้ำ
อืม
แต่ไม่ก็ห้ามมุดห้ามมันจะจมน้ำเลยบ้านมืดตึ๊ดตือ
ยังไม่ได้เปิดบ้าน
นั่นแล้ว
บ้านมืดตึ๊ดตือ หนูว่ายน้ำไปแล้วนะคะเพราะว่าเมื่อก่อนพี่ว่ายน้ำไปแล้ว ตอนนี้ว่าหนูก็ว่ายน้ำไปแล้ว
ตอนนี้หนูลืมใช่ไหม บ้านสวยราคา3
น้ำเต็มหมดแล้ว
ล้านบาท บ้านพ่อดองแม่ดอง บ้านหลานหลานบ้าน ฮ่าฮ่าฮ่า
นี่จะเสีย
พอหรือยังคะ พอแล้วนะคะ
ยัง
มันโดนแล้วลูก
ไม่โดนเลย
มันนานแล้วค่ะลง แน่อย่าไปว่าพี่เขาเด้อ โอ้โหไหม
ไม่หนาวเว้ย
หนาวยัง
ไม่หนาวเลยไม่หนาวตอนนี้เลย
เหรอ ยังไม่หนาวเหรอ
เดี๋ยวกัน
โอ้ โอ้ย
อันนั้นพริก
หืม
อันนั้นพริกใหญ่ดู คนระวัง นั่นไงพริกเกลือคุกชายาโดด คุณยายดูดิคุณยายดูดิพี่แล้วก็จาก
คุณยายดูนะ
ที่บ้านดีอยู่แฮ
อืม
คุณยายดูแล้ว
บ้านเซเว่น